แล้วซีนนี้มึงก็บ่นนะบ่นถึงชีวิตของตัวมึงเองบ่นเป็นภาษาบ้านมึงอ่ะเอาเราลองซ้อมดิ
Rayuwa. Kaga kana na fito je har waye shekaru nawa kenan ban koma gida ba. Amma kaga kama abin da ke cikin rayuwa kenan. Kai da kaka ma ka fito can nan ka zo ka saurayi.
มึงพูดอะไรของมึงไอ้ดำ
Kada ดำพ่อมึงดิกูระบายให้มึงฟัง
อ๋อระบายให้ฟัง
เออ
อ่ะตกลงพร้อมนะพี่เทพเดี๋ยวพี่นั่งนี้นะเอาตามนั้นพี่นั่งนี้ นั่งนี้นั่งนี้เดี๋ยวกูคุยอะไรกับมันต่อเดี๋ยวพี่นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวมันจะได้หลอกมันจะบ่นไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีพี่นั่งก่อนโอเคนั่งจำได้นะ จำได้นะโอเคโอเคไปอ่ะเฮ้ยเทปเดินไปเสลดเข้าไป เอาเก็บน้ำสิ ไปเทปไป
เทปเดิน ที่16 cut 1 take 1
Action
Kana tambaya wani na fira da kai ne. Ai na zama garin ne da kaina na gan kan da ka zo ba ko da kai shi. Ka yi yawo ka fito garin ka ka zo. Ka yi ƙoƙarin dai noma ne. Oh, ita fa kai lafiya kenan ma ban ganewa. Oh, ja za ka gane kamar ni da kaina na ƙauna. Aka laruwa yayin ke ba kyau ko da kanka kana zama.
Cut โอ้โหเยี่ยมพี่เทพตบมือพี่เทพให้โอ้โหพี่เทพ เยี่ยมมากเลยพี่นี่แหละผมอยากให้พี่เล่นแบบนี้เลยถ้าซีนแรกที่จะเปิดซีนมาพี่เล่นแบบนี้พี่จำมากเลยสุดยอดเลยแม่ซีนสุดท้ายแล้วซีนปิดกล้องด้วยพี่เทพตบมือพี่เทพนะครับตบมือพี่เทพนะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาไปดีดีมากเล่นดีมากเลยเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมเอาไปเก็บของเลยปิดกล้องปิดกล้องพี่เทพโคตรเลยนี่แหละถ้าเล่นแบบนี้นะโอ้โหป่านนี้ไม่เป็นอย่างนี้เล่นดีมากเลยพี่เทพซีนนี้ไปพวกเราเก็บของเก็บของไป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 เก็บน้ำด้วยไปไปไปเก็บของเลย ไปไปไปเยี่ยมจริงพี่เทพ เก็บของเก็บของ
เฮ้ยไม่ใช่มึงปิดแล้วเหรอเนี่ยมึงหยุดไม่ถ่ายแล้วเหรอ เล่นดีเฮียอะไรเล่นตรงไหนวะเนี่ย